วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สโมสรไลออนนครปฐม โดยการเป็นสะพานบุญของไลออนดารารัตน์นิ้วประสิทธิ์ ได้เชื่อมโยงเราได้ทำกิจกรรมที่สถาบันกัลยาณ์ราชนครินทร์ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัทปาปิโลฟู้ดแวร์ได้มอบรองเท้าให้อีก สามร้อยหกสิบ คู่ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้มีรองเท้าใส่กันในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในอาคารและนอกอาคาร โดยเราได้รับฟังการบรรยายจากเจ้าหน้าที่ผู้ที่ดูแลถึงรายละเอียดความเป็นมาทั้งหมดของกิจกรรมครั้งนี้
จากทั่วประเทศเลยนะคะแม่ฮ่องสอนนราธิวาสยะลาก็ส่งมาที่นี่หมดเลยที่นี่ที่เดียวจะเป็นที่ที่กัก กักตัวผู้ต้องหาประเภทนี้แล้วรับรักษาอาการทางจิตรักษาจนกว่าเขาจะดีขึ้นแล้วเราถึงจะปล่อยตัวเขากลับให้เราไม่สามารถที่จะเรียกเก็บเงินเขาได้เลยเพราะเป็นคนไข้ที่ส่งมาจากศาลส่งมาจากตำรวจเป็นหน่วยงานของของรัฐเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามสิบบาทยังไม่มีค่ะคนไข้ในเราเมื่อก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีค่ายทหารมาช่วยรับคนไข้ที่เป็นคนไข้ยาเสพติดไปบำบัดนะคะที่นี่จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย คนต่อวันที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะล้นค่ะนอนกันเป็นแพเลยใช้ใช้ที่นอนปิกนิกอะค่ะปิกนิกปูปูปูเพราะเดิมเนี่ยเรามีเตียงให้เตียงห้องหนึ่งมีเจ็ดเจ็ดเตียงแต่พอคนไข้เยอะต้องเอาเตียงออกค่ะแล้วใช้ที่นอนปิกนิกให้คนไข้นอนกันแทนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะปฏิเสธไม่ได้คนไข้จิตเวชถ้าเขามีอาการแล้วไม่ได้เข้าสู่การรักษาไม่ได้นำตัวมาไว้ในโรงพยาบาลเนี่ยโอกาสที่เขาจะไปกระทำผิดโดยการก่อคดีทำร้ายคนโน้นคนนี้เขาจะไม่รู้ตัวค่ะเขาจะไม่รู้ตัวบางคนจะมีหูแว่วเสียงสั่งว่าต้องไปฆ่าคนนี้ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักเลยใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะไปทำร้ายเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจึงมีเหตุผลว่าเราจะไม่ปฏิเสธที่จะรับคนไข้พวกนี้เลยถ้าตำรวจจับส่งหรือว่าญาติพี่น้องพ่อแม่บอกว่าคนไข้มีอาการแล้วเราประเมินแล้วคุณหมอประเมินแล้วว่ามีอาการรุนแรงจริงๆต้องนอนในโรงพยาบาลก็ต้องรับไว้ทั้งหมดจึงเป็นที่มาว่าจากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเตียงขยายมาเป็นสองร้อยห้าสิบเตียงเราก็ยังไม่เพียงพอคนไข้เคยเกินสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าคนค่ะที่นอนอยู่ที่นี่ก็นอนกันอัดเป็นปลากระป๋องเลยค่ะผู้ป่วยนอกที่มารับยาเมื่อก่อนวันละร้อยค่ะ ชิวๆสบายๆดูแลคนไข้มาวันละร้อยปัจจุบันอยู่ที่สามร้อยค่ะโรงพยาบาลในตึกก็จะได้ทำบุญอยู่เนืองๆก็คือถ้าคนไข้คนไหนที่หมอจำหน่ายแล้วไม่มีสตางค์กลับบ้านญาติดูแล้วไม่มีตังค์ให้ลูกหลานมารับอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบริจาคกันคนละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยค่ะรวบรวมกันแล้วก็อ่ะให้จะช่วยกันแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ จะคนไข้จิตเวชจะไม่เหมือนทางกายเขาเขาไม่มีตังค์จริงๆค่ะเขาไม่มีตังค์แล้วเป็นอะไรที่น่าเอ็นดูมากถ้าเกิดมันก็เหมือนคนเป็นความดันเบาหวานนะคะถ้าไม่กินยาอาการก็กำเริบทันทีแต่ ความดันเบาหวานเนี่ยถ้าอาการกำเริบก็จะเกิดอยู่ที่ตัวเขาคนเดียวถูกไหมคะแต่คนไข้จิตเวชเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ทานยาเนี่ยอาการกำเริบขึ้นมาเนี่ย เดือดร้อนคนอื่นค่ะเดือดร้อนคนอื่นเป็นอันตรายต่อคนอื่นก็เลยเป็นที่มาว่ายังไงเราก็ต้องรับคนไข้ไว้แล้วก็ช่วยกันดูแลไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคนไข้ที่ญาติไม่เอาญาติทิ้งอยู่ก็เยอะเยอะมากสถานสงเคราะห์ติดต่อยังไงสถานสงเคราะห์เต็มเต็มเต็มอย่างเงี้ยค่ะเต็มตลอดเลยเราก็หาไม่ได้ก็อาศัยเลี้ยงไว้ที่นี่แหละค่ะเลี้ยงไว้ที่นี่ บางคนถ้ามีเลขสิบสามหลักก็ก็ยังดีหน่อยก็ยังพอจะเบิกได้ว่าสามสิบบาทนะคะแต่ถ้าไม่มีเลขสิบสามหลักคือไม่มีเลขบัตรประชาชนนะคะเราก็ก็ก็สงเคราะห์ไปอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็เสื้อผ้าถึงขั้นทิ้งเพราะว่าใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมอมแมมมามากเพราะงั้นเวลาคนไข้มาอยู่ที่เราเนี่ยเราก็จะมีชุดของโรงพยาบาลให้ใส่ค่ะแต่พอวันที่คนไข้กลับบ้านนะคะ อย่างที่นำเรียนว่าแม้กระทั่งค่ารถที่ญาติจะมารับยังไม่มีเพราะฉะนั้นต้องเอาเสื้อผ้าก็ต้องจะลำบากเสื้อผ้าใหม่ก็บางทีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะลูกหนีออกจากบ้านมาเสื้อผ้าก็ไม่มีอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นบางคนก็จะลำบากเรื่องนี้เราก็จะมีซื้อกางเกงเมื่อก่อนเราเรียกกางเกงเจเจค่ะกางเกงเจเจเสื้อยืดเสื้อตาหารเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอามาให้เราก็จะซื้อมาก็รวมๆตังค์กันหรือว่าบางทีคนไข้ที่เขามีกระตังพอเขาจะฝากเงินเข้าบุ๊กไว้ให้คนไข้สำหรับซื้อขนมทานวันละสามสิบบาทห้าสิบบาทแล้วพอเหลือปุ๊บเขาก็บอกว่าเหลืออยู่สักร้อยสองร้อยไม่เอากลับนะยกให้กับคนไข้อื่นไว้ใช้กินไว้ใช้ในโรงพยาบาลเราก็จะเอาเงินส่วนนี้แหละค่ะไปซื้อไปซื้อของพวกนี้แหละมามาสต็อกไว้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าก็เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นรองเท้าเนี่ยพวกหนูก็ซื้อกันบ่อยมากเวลาพวกหนูวันเกิดเนี่ยพยาบาลส่วนใหญ่ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนค่ะพยาบาลเราก็จะซื้อขนมซื้อเสื้อซื้อกางเกงซื้อแพมเพิร์สซื้อรองเท้าแจกแต่ละตึกเพื่อให้ แต่ละตึกเก็บไว้เวลาจำหน่ายคนไข้กลับบ้านเนี่ยคนไข้จะได้ใส่รองเท้ากลับค่ะ
จากบริษัทปาปิโลฟู้ดแวร์นะคะ ก็กล่าวขอบคุณนะคะ ก็คือวันนี้มามอบรองเท้านะจะเป็นรองเท้ายางพารานะคะ ส่งออกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มีให้กันเพื่อที่จะร่วมกันทำกิจกรรมดีๆนี้เพื่อสังคมต่อไป